สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Viangping Channel และในวันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง ประวัติเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว เรื่องราวของท่านจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญมารับชม รับฟังไปพร้อมกันค่ะ ประวัติเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ท่านกำเนิดในครอบครัวตระกูลลิ้ม ในสมัยพระเจ้าซื่อจงฮ่องเต้ แห่งราชวงศ์เหมิง มีพี่น้องชายหญิงหลายคน มีพี่ชายชื่อลิ้มโต๊ะเขียม ซึ่งรับราชการอยู่ที่อำเภอมณฑลฮกเกี้ยน เมื่อบิดาลิ้มโต๊ะเขียมถึงแก่กรรม จึงได้ย้ายมารับราชการที่เมืองจั่วจิว ปล่อยให้ลิ้มกอเหนี่ยวและพี่น้องคนอื่นๆ เฝ้าดูแลมารดา เล่ากันว่าในช่วงระยะนั้นมีโจรสลัดญี่ปุ่น บุกปล้นและเข้าตีเมืองตามชายฝั่งของจีน ลิ้มโต๊ะเขียมซึ่งเป็นที่รักของประชาชนชาวจีน ก็ถูกขุนนางกังชิน ใส่ร้ายว่าลิ้มโต๊ะเขียมส่งคบกับโจรสลัดญี่ปุ่น ด้วยเหตุนี้จึงถูกทางราชการประกาศจับ ทำให้ต้องหลบหนีออกจากประเทศจีนไปกับพรรคพวกหลายคน ไปอาศัยอยู่ที่เกาะไต้หวัน ต่อมาได้เปลี่ยนอาชีพเป็นพ่อค้า โดยได้นำสินค้าจากประเทศจีน บรรทุกเรือสำเภามาขายที่ประเทศไทย และท่าเรือสุดท้ายที่มาขายสินค้าก็คือ เมืองกรือเซะ ปัจจุบันอยู่ที่จังหวัดปัตตานี เจ้าเมืองผู้ครองนครกรือเซะสมัยนั้นเป็นเจ้าเมืองไทยมุสลิม มีธิดาที่งามเลิศอยู่นางหนึ่ง ซึ่งถือเป็นธรรมเนียมของพ่อค้าในสมัยก่อน เมื่อนำเรือสินค้าเข้าไปจอดที่เมืองใด ก็มักจะนำผ้าแพรพันและสิ่งของสวยงามต่างๆ ขึ้นไปถวายเจ้าผู้ครองเมือง เป็นของกำนัลเพื่อผูกไมตรี ปรากฏว่าเป็นที่พอพระทัยของเจ้าผู้ครองเมืองเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากลิ้มโต๊ะเขียมเป็นชายหนุ่มรูปงาม ทั้งยังมีความรู้ความสามารถในศิลปะวิทยาการแขนงต่างๆ แม้แต่ฝีมือการรบก็เก่งกล้าสามารถ จึงเป็นที่สนใจของธิดาชาวเมืองกรือเซะ ซึ่งลิ้มโต๊ะเขียมก็ต้องตาต้องใจในความงามที่เป็นเลิศของนางแล้ว โดยที่เจ้าเมืองก็สนับสนุนอยากได้ลิ้มโต๊ะเขียมมาเป็นเขย ในที่สุดธิดาและลิ้มโต๊ะเขียมก็ได้เข้าสู่พิธีวิวาห์ตามหลักศาสนาอิสลาม โดยลิ้มโต๊ะเขียมยอมเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามตามฝ่ายธิดาเจ้าเมือง เพราะยึดถือความรักเป็นใหญ่ รวมทั้งลูกเรือที่มาด้วยก็ไม่กลับประเทศจีน ยอมอยู่กับลิ้มโต๊ะเขียมผู้เป็นนายที่เมืองกรือเซะ และเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลาม หลายปีต่อมา มารดาของลิ้มโต๊ะเขียม ซึ่งอยู่ที่ประเทศจีน ไม่เห็นบุตรชายกลับมาจากการค้าขายตามปกติ ก็มีความคิดถึง อีกทั้งยังเป็นห่วงจนไม่เป็นอันกินอันนอน ลิ้มกอเหนี่ยวกับน้องสาวอีกคนหนึ่ง ต่างก็มีความสงสารมารดา ประกอบกับความเป็นห่วงพี่ชายที่ไม่ส่งข่าวมาถึงบ้านเลย จึงรับอาสามารดาออกติดตามพี่ชาย เพื่อจะพากลับบ้านให้ได้ โดยให้สัญญากับมารดาว่า ถ้าไม่สามารถพาพี่ชายกลับมาได้ ก็จะไม่ขอมีชีวิตอยู่ต่อไป ลิ้มกอเหนี่ยวกับน้องสาว ได้คัดเลือกชายฉกรรจ์ที่มีฝีมือพุ่งรบ ในเชิงดาบจำนวนประมาณ 70 คน ออกเดินทางโดยใช้เรือสำเภาติดตามมาจนถึงประเทศไทย โดยแวะที่ท่าเรือเมืองนครศรีธรรมราชเป็นแห่งแรก และได้สืบหาพี่ชายเรื่อยลงมาทางใต้ จนถึงหน้าเมืองกรือเซะ จึงได้ทอดสมอหยุดเรือที่อ่าวหน้าเมือง ฝ่ายเมืองกรือเซะเข้าใจว่าเป็นเรือของข้าศึก จะยกมาตีเมืองจึงส่งทหารออกไปต่อสู้ แต่ทุกครั้งที่ออกไปต่อสู้ ทหารถูกฆ่าตายพ่ายแพ้กลับมา เจ้าเมืองเห็นว่าทหารไม่มีฝีมือพอที่จะชนะข้าศึกได้ อีกทั้งยังไม่มีใครกล้าอาสาออกรบ จึงได้ขอร้องลิ้มโต๊ะเขียมผู้เป็นบุตรเขยกับผู้ที่มาจากประเทศจีน ออกไปต่อสู้แทน ปรากฏว่าการรบพุ่งเป็นไปอย่างดุเดือด ต่างฝ่ายต่างมีฝีมือทัดเทียมกัน และฝีมือเพลงดาบของลิ้มกอเหนียวกับลิ้มโต๊ะเขียมก็เหมือนกัน เพราะเรียนมาจากสำนักอาจารย์เดียวกัน ด้วยการออกรบของลิ้มกอเหนียวกับน้องสาวแต่งกายเป็นผู้ชาย ส่วนลิ้มโต๊ะเขียมแต่งกายแบบไทยมุสลิม และเป็นเวลากลางคืน ต่างฝ่ายต่างจำกันไม่ได้ แต่เมื่อรบกันเป็นเวลานานไม่มีใครแพ้ชนะ อีกทั้งยังสงสัยว่าทำไมเพลงดาบจึงเหมือนกัน จึงได้เอ่ยถามกันขึ้นตามแบบธรรมเนียมจีน จึงได้รู้ว่าเป็นพี่น้องกัน และได้สั่งยุติการรบ ชวนกันเข้าไปพบเจ้าเมือง เมื่อเจ้าเมืองทรงทราบก็ยินดีจัดงานเลี้ยงต้อนรับ ฝ่ายลิ้มกอเหนียวกับน้องสาว พำนักอยู่ในเมืองกรือเซะเป็นเวลานานพอสมควร จึงได้ชวนพี่ชายกลับประเทศจีน เพราะมารดาคิดถึง แต่ถูกพี่ชายปฏิเสธ ทั้งๆที่ได้รบเร้าแล้วหลายครั้ง ทำให้แค้นใจและน้อยใจในตัวพี่ชาย และมองเห็นแล้วว่าพี่ชายคงไม่ยอมกลับแน่นอน ซึ่งในช่วงระยะนั้น ลิ้มโต๊ะเขียมกำลังเป็นผู้อำนวยการสร้างมัสยิดอยู่ ลิ้มกอเหนียวจึงได้ตัดสินใจสละชีวิตตนเองประท้วงพี่ชาย โดยการผูกคอตายที่ต้นมะม่วงหิมพานต์ โดยก่อนตายได้สาปแช่งไว้ว่า ขอให้การสร้างมัสยิดที่พี่ชายทำอยู่ไม่มีวันสำเร็จ ส่วนน้องสาวลิ้มกอเหนียว เมื่อเห็นพี่สาวฆ่าตัวตายก็เลยฆ่าตัวตายตาม และลูกเรือที่มาด้วยทั้งหมด เห็นนายฆ่าตัวตายก็พากันฆ่าตัวตายตามนาย โดยวิธีลงเรือแล่นออกไปในทะเล แล้วกระโดดน้ำตายหมดทุกคน เหลือทิ้งไว้แต่เรือสำเภา9ลำลอยอยู่ในทะเล ซึ่งเมื่อขาดการดูแลก็ชำรุดและจมลงทะเล คงเหลือไว้แต่เสากระโดงเรือ ซึ่งทำด้วยต้นสน ชูอยู่เหนือน้ำทะเล9ต้น บริเวณดังกล่าวต่อมาได้ชื่อว่า รูสมิแหล เป็นภาษามาลายู ซึ่งได้มาจากรูแปลว่าสน สมิแลแปลว่าเก้า รวมแปลว่าสนเก้าต้น ฝ่ายพี่ชายเมื่อรู้ว่าต้องสูญเสียน้องสาวทั้งสองคนเพราะตนเอง ก็โศกเศร้าเสียใจยิ่งนัก และได้จัดพิธีศพตามประเพณีจีนอย่างสมเกียรติ เมื่อเสร็จงานพิธี ลิมโต๊ะเคียมก็ได้ก่อสร้างมัสยิดที่สร้างค้างไว้ต่อไป พอสร้างจนจะสำเร็จ เหลือยอดโดม ก็ถูกฟ้าผ่ายอดโดมพังทลายหมด ลิมโต๊ะเคียมก็ยังไม่ยอมแพ้ พยายามสร้างต่อไปอีก3ครั้ง แต่ก็ถูกฟ้าผ่าพังทลายทุกครั้ง ในที่สุดจึงยอมแพ้หมดความพยายามที่จะสร้างต่อไป แม้แต่เจ้าเมืองก็บังเกิดความกลัว ในอภินิหารตามคำสาปแช่ง จนไม่มีใครกล้าสร้างต่อไป จนถึงปัจจุบันนี้ นับตั้งแต่เริ่มสร้าง จนถึงปัจจุบันก็เกือบ300ปีแล้ว หลังจากที่ลิ้มกอเหนี่ยวสิ้นชีวิตลง ได้เกิดอภินิหารที่ต้นมะม่วงหิมพานต์ที่ลิ้มกอเหนี่ยวผูกคอตาย ด้วยวิญญาณของลิ้มกอเหนี่ยวได้สิงสถิตอยู่ที่นั่น ใครเจ็บไข้ได้ป่วย หรือได้รับความเดือดร้อนประการใด เมื่อไปบนบานที่นั่น ก็จะหายเจ็บป่วย พ้นจากความเดือดร้อน ชาวบ้านจึงขนานนามใหม่ว่า เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว ครั้งหนึ่ง คุณพระจีนคณานุรักษ์ หัวหน้าคนจีนในเมืองปัตตานี ได้ป่วยด้วยโรคอย่างหนึ่ง รักษากับหมอหลวงมานานก็ไม่หาย ไม่ว่าจะเปลี่ยนหมอมากี่คนแล้วก็ตาม เมื่อหมดหนทางจึงกราบไหว้ ถามพระหมอ ซึ่งคุณพระจีนคณานุรักษ์ได้สร้างศาลเจ้าเล็กๆให้ประทับอยู่ใกล้บ้านของท่านที่หัวตลาด พระหมอได้บอกคุณพระจีนคณานุรักษ์ว่า ต้องไปขอให้เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวช่วยรักษาจึงจะหายป่วย คุณพระจีนได้ไปหาเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวให้ช่วยรักษาโรค โดยวิธีอัญเชิญวิญญาณของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวประทับทรง เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวบอกว่าจะรักษาให้หาย แต่มีข้อแม้ว่า เมื่อหายแล้วคุณพระจีนคณานุรักษ์ต้องสร้างศาลเจ้าที่เมืองปัตตานี ให้ท่านกับน้องสาวประทับ และขอให้แกะสลักรูปของท่านกับน้องสาว โดยให้ประทับอยู่ร่วมกับพระหมอในศาลเจ้าเดียวกัน ในที่สุดคุณพระจีนคณานุรักษ์ก็หายจากโรคดังกล่าว และได้ปฏิบัติตามสัญญา คือให้คนจีนแกะสลักรูปเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว จากกิ่งมะม่วงหิมพานต์ กิ่งที่เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวผูกคอตาย โดยวิธีอัญเชิญวิญญาณของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว ประทับทรงในช่าง ซึ่งเป็นผู้แกะสลัก จนรูปเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวและน้องสาวเสร็จเรียบร้อย พร้อมกันนั้นคุณพระจีนคณานุรักษ์ก็ได้สร้างศาลเจ้าหลังใหม่ ศาลเจ้าแห่งนี้ได้เจริญขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนชาวปัตตานีและจังหวัดอื่นๆทั่วไป ผู้ใดมีเรื่องทุกข์ร้อน ก็มักจะไปขอให้เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวช่วย หรือต้องการทราบเรื่องเกี่ยวกับกิจการค้าขาย ว่าจะกำไรหรือขาดทุน ก็ไปเสี่ยงทายล่วงหน้า โดยวิธีเขย่าไม้เซียมซี แล้วไปดูคำทำนายในใบเซียมซี ซึ่งมีตัวเลขตรงกัน ก็จะทำให้ทราบได้ว่าจะมีโชคหรือไม่ การสมโภชแห่เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว จะมีทุกปีหลังตรุษจีน 14 วัน ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ซึ่งในงานดังกล่าวจะมีมโนรา งิ้วและร้านค้าต่างๆ มาขายของมากมายอย่างครึกครื้น ปัจจุบันศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวที่จังหวัดปัตตานี อยู่ในความดูแลของต้นตระกูลคณานุรักษ์ และยังได้รับการสนับสนุนเอาใจใส่จากทางราชการในจังหวัดปัตตานีเป็นอย่างดี